สงสัยไหมคะทำไมบางคนใช้แล้วไม่เงา นี่เลยจ้าตัวนี้นะคะ สเปรย์เคลือบเงาของ My Car Super นะคะ พี่ๆหลายคนถามมาว่า เฮ้ยทำไมบางคนมีคอมเมนต์บอกว่าใช้แล้วไม่เงาเลยนะคะ พี่ๆ วิธีใช้อยู่ด้านหลังขวดนะคะ จะบอกว่าตัวนี้จริงๆงานคุณภาพดีมากนะ เก็บฝุ่นได้ดีไม่เป็นคราบไม่เป็นรอยนะคะ แล้วเวลาลูกค้าเช็ดแล้วมันเคลือบเอ่อกัน ยู วี ได้นะคะ เคลือบเงาได้กัน ยู วี ได้แล้วก็ไล่ระดับน้ำได้ลูกค้าหัวสเปรย์ฟอกกี้แบบนี้นะคะผมรายละเอียดมีให้ด้านหลังไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้งานรายละเอียดสินค้าคำแนะนำคำเตือนนะคะ แล้วก็ผู้ผลิตนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ แบรนด์ดีนะคะ อยู่ในห้างชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่สนใจ ตัวนี้หนูจัดโปรอยู่นะนะคะ ลูกค้าจ๋านี่เลยสามขวดแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่ๆขาใครที่ล้างรถขับไปปุ๊บแป๊บเดียวฝุ่นเกาะแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำล้างแล้วนะ ใช้ตัวนี้ฉีดและใช้ผ้าเช็ดค่ะ เก็บฝุ่นได้ดีมากนะคะ เหมาะเลยสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยู่หงอยู่หอพักนะคะ ไม่มีล้างน้ำบ่อยๆนะคะ แนะนำตัวนี้ลูกค้าแคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลยนะ